นี่ลูกศิษย์ใครครับ
ลูกศิษย์อาจารย์จูนปานนึ่งครับ
ยี่หวานเจี๊ยบ
อยู่กับอาจารย์ยศมาสองปี
ไม่
ยิงแต่ปลาเกลือ
มีแต่ปลาเกลือไง
อืม
อืม
นานๆจะมาทีครับ
ไอเด็กจำผมไม่ได้ ใครอ่ะที่มันยืนบอกมันถามว่าใครอ่ะ
นะครับเพียนน่าจะเกือบ เฮ้ย โคตรใหญ่อ่ะ เอาละครับลูกศิษย์ผมโดนแล้วครับผมเฮ้ยไม่เล็กนะ ของจริงอ่ะ กดหน่อยของจริง เอ๊ จริงมันต้องอย่างนี้ไหมนะ อืมเป็นไง นี่ดูอีกกระสอบนึงนะ เข้าปาก ตัวใหญ่ ก็บอกเล็กไปเลยอ่ะ จริงมันต้องอย่างนี้ เยอะไหม ตัวเยอะพี่จริง ปลาด้วยนะโอ้ยปลากระยองเลย อือหือ โอ้ตะเพียน เพียน เอาออกก่อนนะ เอาน้ำออกก่อนนะ
เนี่ยดูสิหายไปหมดแล้ว
โอ้ นี่ครับ ปรากฏโอ้โหตัวใหญ่กว่าแขนผมอีก ดูกระบอกเล็กไปเลยอ่ะ ดูครับ ของจริงอีกแล้ว ลอย ระยะประมาณ เกือบสามสิบเมตรครับ โอ้โหโคตร สุดอะ วันนี้มากับปืนช่างต้นสะพานแดงครับผม เดี๋ยวมาชมผลงานครับ นี่ นี่ปรากฏครับผม ใหญ่จริง สุดจัด ดูกระบอกเลยโอ้โหกระบอกเล็กไปเลยอ่ะ นี่ครับผมก็ยิงมาสักพักหนึ่ง ตอนยิงอาจจะได้อาจจะไม่ได้ถ่ายครับผม ปลาตะเพียนไซส์โอ้โหดูเกือบครึ่งโล ปลาช่อนนะครับ ปลานิล วันนี้หมานแล้ว นี่น่าจะเป็น ปลากดใหญ่ครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเขาเรียกปลากดอะไร เห็นหนวดยาวๆยิง โอ้โห ไม่พลาดเลยครับ ไง แผลสวย หมานแล้วครับวันนี้ ติดตามรับชมมาเรื่อยๆครับผม วันนี้ยิงปลาคลองเจ็ดครับผม คลองเจ็ด ออกมาคนเดียวครับ ทีมงาน นอนกันหมดไม่ไหว ก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ ตอนคืนอาจจะไม่ได้ถ่ายครับผม ก็ถ่ายเป็นผลงานให้รับชมแล้วกันนะครับ โอเคครับผม หวานเจี๊ยบแล้วครับ นี่ครับ ผลงาน ดูครับ ยิงเกลื่อนการนะครับผม ดู น้องเสกอยู่ฝั่งนู้นครับโอ้ยลอยอีกแล้วลอยอีกแล้ว อื้อหือฝั่งนู้นก็ยิงครับ เดี๋ยวเดินมาเอารถก่อนครับ เทิงครับผมของเจ็ด ปลาน็อกน้ำครับ ไม่ถึงกับเยอะนะครับแต่ลอยหัวเดินหาเรื่องยิงครับ ยุงก็เยอะครับ ดูของผมจะเต็มรังแล้วครับผม ปรากฏตัวใหญ่ สุดจัดครับวันนี้ หมานอีกแล้ว ใสสวยแล้วครับ เกือบเต็มรังแล้ว นี่ของพี่เขาก็ได้เยอะครับ นี่ดูเป็นกลอง มาตั้งแต่ตอนไหนพี่
มาตอนถึงนี่จะเที่ยงคืนอยู่แล้วครับ
อ๋อ ปลามันก็ล่องให้ยิงเรื่อยๆนะ
ครับ
ไซส์
น้องโทรบอกแล้วผมมาละลีนู่นนะ
โห ไซส์ก็พอได้ยิงไงอย่างเงี้ย
ครับไซส์ดีอยู่
ตัวสองตัวโลนะ สองตัวโลสามตัวโล กำลังดีครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะครับผม สุดจัด เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปเอา ปลาใส่รังก่อนครับผม นี่ครับไซส์สวยดู โอ้ยหวานเจี๊ยบ นี่ครับ ปืนช่างต้นสะพานแดง เดี๋ยวให้ดูผลงานครับผม แถมแถม อือหือจะเต็มรังแล้วครับ ไม่มีน้ำแข็งเลย ปลาล้วนๆครับผม รังจะแตกครับ สายสวยๆงั้นครับ ไงพี่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะครับ ได้บันเทิงครับผม โอเค ก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับผม ตอนยิงอาจจะไม่ได้ถ่ายครับปลามันเยอะแล้วก็ชุลมุนนะครับผม เยอะจัดหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ นี่ครับดูตะเพียน เพียนน่าจะเกือบ <laughs> โคตรใหญ่อะ ดูครับ โคตรใหญ่อะ แม่งวิ่งชิบหายเลย
เนื้อแม่งนิ่มนะปลาตะเพียน
อืม สุดจัด น่าจะครึ่งโลกว่านะ
โอ้โหน่าจะเจ็ดขีดได้มั้งเนี่ย
อืม ใหญ่เลย
ขีด
ไหนโชว์ปลาให้พี่ดูดิ
นี่
โอ้
แต่จะขุดได้แต่ละตัวคุณจอด
อื้อหือเป็นไง สุดจัด มีตัวไหมเนี่ย
มี มาได้เลย
มาได้เลยนะ
แล้วยิงแน่
ของจริง น้องโอ๊ตครับ น้องโอ๊ต ถามก่อนว่าจะเอากลับบ้านยังไง โอ้โห เดี๋ยวต้องหาน้ำแข็งนะครับผม เดี๋ยวปลาเสีย นี่ หวานเจี๊ยบเลยครับ โอเค ติดตามรับชมเรื่อยๆครับผม ของเจ็ด หวานเจี๊ยบ ย้ายมาอีกทีโอ้โห ยิงเหมือนเดิม บันเทิงอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูของน้องครับ โอ้โห ของน้องก็ได้ตัวใหญ่ๆครับ
เตะมาคนแรกหน้ารวยเลย
โอ้โหนนโดนอีกแล้ว เอา โชว์ปลาหน่อยลูก มันไหมวันนี้
ได้เรื่องเลยพี่
แม่งโคตรมันน่ะ ของเจ็ดครับ
อุ้ย นี่โดนตัวน้อยนะ
อ่า
ใหญ่ใหญ่เหมือนกันพี่
สวยสวย
แล้วดูเลยครับ
สวัสดีครับผม วันนี้เอาเมียมาด้วยเหรอ นี่ของเราก็หนึ่งกระสอบครับ อีกหนึ่งกระสอบ พาไปดูเด็กๆบนสะพานครับผม
เฮ้ยอย่าดิ้นดิ
ไหนเด็กๆโชว์ปลาไหนเด็กๆเฮ้ยก้องมาไง
อยู่ในรังนะพี่ ผมได้ปลาหนังมาไหน
หืม ปลาหนังอะ
หนัง
เล่นอะไร ปลาหวายเหรอ
ตะเพียนตัวนี้เที่ยวกับพี่ได้ปะ
เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไม่ไหวเราเดี๋ยวพาไปดูล่ะ
ไปดิ
นี่
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
ปล่อยปลาไปตัวแล้ว
ปล่อยปลาก็ไม่บอก เป็นไงเสก
ยิงไม่ไหวจะยิงเลยอ่ะ
ไม่ไหวจะยิงไง ไปดูไอ้ก้องหน่อยดิ
สบายล่อต่อแล้ว
ต้องโชว์ปะหนังไหนไหนปะหนัง ไหนปะหนังไหนปะหนัง เฮ้ยไปเล่นที่ไหนมาเนี่ย
ทัดทัดล่างทัดล่าง
โอ้โหเฮียกดใหญ่เว้ย
มันไหลออกไปนู่น
สามตัวเย็ดสี่ตัวเว้ย
ปอนใหญ่ผมอีกนี่
เหรอ พี่ได้ตัวเดียวตัวเบลอเลย
ปลามันไหลไปนู่นว่ะพี่ปลามัน
บาไหนไหน
นอนท่อนล่างปลาไม่ขึ้นบน
โอ้เย็ดเค โอ้โห
หวานเจี๊ยบอะฮะ
หวานเจี๊ยบดิ
เจี๊ยบ
ของจริงครับเอายกออกมาโชว์ดิ
ไม่ได้
มดตะนอยแม่งต่อยกูแล้ว นี่นี่
ไปดิ
ของจริงมันต้องอย่างนี้
หืมหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไหม โอ้โหเย็ดเข้นี่ตัวเกือบสองโลนะเนี่ย
ดู บึ้มเลยอ่ะ
สุดจัด
หวานเจี๊ยบ มูดเลยอย่างนี้
แน่นอนแน่นอน
ปลามันไหลปลามันไม่ยอม
บุกมาสายคลองทั้งทีมันต้องบันเทิงใช่ไหมละก้อง
บันเทิงเลยพี่อย่างนี้
นี่นี่เปิดเปิดเปิดถังนี้โชว์หน่อยดิ
หลังแตกกันเนี่ยโอ้โหกดไม่ลงเลย โอ้โหตะเพียน
บอกว่าตะเพียนนะโคตรใหญ่
บันเทิงครับ
โอเคไหมวันนี้
หวานเจี๊ยบ โอเคนอนหลับแล้ววันนี้ฝันดีเลย สมูท
เดี๋ยวลงลงเดี๋ยวลงผลงานให้บันเทิงไงนะ
บันเทิงเลยนี่
หวานเจี๊ยบ
สู้จะยิบตา
นี่ครับ รอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้ ดู บานตะเบือก นี่ก็มากับปืนช่างต้นสะพานแดงครับ ชักสั้นครับ หกสิบห้าเซน โหเอาเรื่องครับผม ลูกดอกเงี้ยงเดียว นี่นี่ จะเต็มกระสอบแล้ว เหนื่อยครับผม เมื่อยด้วยปวดหลัง ไอตอนยิงอะผม ไม่ได้ถ่ายครับผม ปลามันเยอะ คือปลามันลอยไกลครับนู่นน่ะลอยอย่างนู้นน่ะ ลอยไกลครับ ลอยไกลแล้วเราก็ยิงส่งส่งระยะไกลครับ ก็ ติดตามรับชมมาเรื่อยๆครับผม ผมจะเอากลับบ้านยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย ปลาถังหลังรถก็เต็มแล้ว อันนี้ก็จะเต็มกระสอบแน่ ติดตามรับชมครับผม
หวานเจี๊ยบ
ใหญ่ดอนครับ เป็นไงครับวันนี้
โอ้โหสุดยอดครับมาตั้งแต่ใช้ปืนศูนย์มานี่นะจริงๆ
ไม่ออกจากบ้านเลย
เมียไม่ด่าถึงมาเนี่ยเมียไม่รู้ด้วย
<laughs> เมียไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
กลับไปหลังอานแน่
เฮ้ยมันโทรมาถามแล้วว่าอยู่ไหน
อ๋อ
บอกยิงปลาอยู่มันบอกโอ้
ตั้งแต่ใช้ปืนศูนย์นี่เป็นไงบ้าง
โหรู้สึกถึงความแตกต่างเลย
เป็นไงบ้างครับ
โห เล็งลางนี่แม่งยิงไม่เอาไหนเลยปืนสูนี่โอ้โหโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลย
มันอยู่ที่คนด้วยเปล่า
เฮ้ยมันจริงที่คนก็มีส่วนโอ้โหมันก็ส่วนหนึ่ง
นี่ทำเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหของจริง
โอ้โห ของจริงอยู่แล้วเราอ่ะ
โอ้หวานเจี๊ยบครับผมนานๆมาเจอหย่อยทีนะครับ
โอ้ เขาบันเทิงไปหมดแล้วเรามาตลาดวายแล้ว
ก็ก็พอเวลาเข้ามาก็ไม่ยอมมากัน
ไม่ได้เมียด่า
โอเคครับผมเมียด่าไม่มาเลย
นี่แหละที่มาของคำว่าเมียด่าไม่มาเลยอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
โอเคครับ
เอาละครับลูกศิษย์ผมโดนแล้วครับผมเฮ้ยไม่เล็กนะ ของจริงอ่ะ นี่ลูกศิษย์ใครครับ
ลูกศิษย์อาจารย์จูนปานนึ่งครับ
ยี่หวานเจี๊ยบ
อยู่กับอาจารย์ยศมาสองปี
ไม่
ยิงแต่ปลาเกลือ
มีแต่ปลาเกลือไง
อือหือ
นี่นี่นี่ดูดูดูจานนี่
อื้อหือ
เป็นไง นี่ดูอีกกระสอบไงไง โอ้โห
ยางอ่อนปะเนี่ย
ไม่รู้จะกลับบ้านได้ป่ะผมเนี่ย
เขาได้ปรากฏตัวบลมเลย
เหรอ ต้องหาล้อยิงอ่ะ
แตกอ่ะ ออกไปแล้ว
ของจริงอ่ะ เป็นไงพี่ ได้ไหม
ได้หน่อยเดียว
หน่อยเดียว ได้ปรากฏบ้างเปล่า
ตวง
ตัวโตไหม
ตวง
โอ้ย น็อกกี่วันแล้วเนี่ยพี่
สี่
สี่วันแล้วเหรอ
วานป่ายศกดตรงนี้เป็นกองเลย
เหรอ
เนี่ยขึ้นต้นในเนี่ยนี่ขึ้นไม่ได้
เมื่อวานผมทำงานนะเด้ นี่นี่ผมก็ กด กดเผื่อเมื่อวานไงเออเดี๋ยวตัก ผมกดเผื่อเมื่อวาน คูณสองไปเลย เมื่อวานทำงาน เสียตักเสียตักนี่นี่นี่ นี่นี่ยืนยืน ยืนตรงนั้นน่ะสองตัวเลยตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นเปล่าตัวใหญ่เห็นเปล่า น่ะตรงที่ตะเพียนกระมุบกระมุบอ่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้น โหเบ้อเร่อเลย โหผม ไม่มีนี่ว่ะกลัวปลาเน่า ไม่มีน้ำแข็ง
ตอนยิงไม่คิด
ฮะ
ตอนยิงไม่คิด
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเนี่ยเนี่ยตรงกลุ่มตะเพียนเนี่ย โหเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ปลาตัวมันอ้วนดีนะ
เอออ้วนตุ๊บเลย
วานป่ายศกดไม่ใช่น้อยหรอกมั้ง
เหรอ เมื่อวานปล่อยปล่อย โอ้โหนี่ โชว์ปรากฏหน่อยของจริง นี่ ของจริงมันต้องอย่างนี้ไหมนะ <laughs> เยอะขึ้น ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงเมื่อกี้ยิงแพ็คคู่เลยอะ พี่เขาเรียกไปบอกมามามายิงตรงกอไผ่
น้ำ น้ำฟุกหรือน้ำแม่นครับ
โถผมว่ามันของจริงอยู่แล้ว นู่นเทตักข้างนอกข้างนอกข้างนอกนี่นี่ นี่ข้างนอกร้อยร้อยร้อยอยู่เห็นเปล่า เห็นเปล่า นั่นน่ะเห็นปากเปล่า อื้อหือเข้าปากอย่างเงี้ย
ถ่ายคลิปไว้ป่ะนะ
อืมของจริง
อืม
นานๆจะมาทีครับ
ไอ้เด็กจำผมไม่ได้
<laughs>
ใครอ่ะที่มันยืนบอกมันถามว่าใครอ่ะ
เออ
โอ้ผมนี่งงเลยบอกเสกจำพี่ไม่ได้จริงอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
ก็เราไม่เคยออกเลยอ่ะ
นี่โอ้โหวันนี้เมียไม่ด่าเลยมาได้
อ๋อ เออปกติเรามาไม่ได้อ่ะ
เมียไม่ด่าวันนี้ มาแต่ตีสี่แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่มอง
อ๋อ แน่นอนจริง ปลาเพียบเลยหย่อยเนี่ยดูดิเนี่ย
อืมได้สองตัวเองผมได้มาสักพักนึงอ่ะ
ปลาเยอะมากครับผม
อ้าวแหทอดเลยพ่อหนุ่ม
เนี่ยดูดู ตะเพียนใหญ่ครับปลาตะโก ตัวตัวนู้นตัวใหญ่ โอเคครับผม ไปติดตามรับชมกันเรื่อยๆความมันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ วันเรามาดูผลงานพี่ยศกันครับผมมาช้าแต่มานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกก่อนออกก่อนมองไม่เห็นเออ
เอาออกก่อนนะ
น้ำออกก่อน
เอาน้ำออกก่อนนะ
เนี่ยดูเนี่ยขายไปหมดแล้ว
โอ้ ดูอะไรเนี่ยจันยศ
ตะกี้เขาก็ซื้อไปไง
โอ้
แล้วให้คนแก่ด้วยเราใจบุญ
เหรอ
เออให้ไป
โอ้โห
สี่ห้าโลอ่ะ
ฝีมือพัฒนาหน่อย <laughs> เอฟส่ง เอฟซี
ที่
เขา
ที่บ้านตู้เต็มแล้วไม่เอาไปเยอะพอ
อ๋อเอาแค่นิดเดียว
ผักก็เต็มไปหมดแล้ว
โอ้โหตายเลย
ให้
โอ้ยเหี้ยปลาตะเพียนแม่ง
มีโลขวาต้องสองโล
เกือบเกือบสองโลได้อะ
นินหนัก
โอ้ยหนู
หนักกว่าปลานิลว่ะ
หนูได้อะโลกว่ามาตัวหนึ่ง
ไงเจจุด
ครับผม โอ้โหลูกศิษย์ผมสุดจัด โอ้โห อุ้ย
เยอะ เยอะ
นะ หวานเจี๊ยบ
มงไปทีนึง
อืม
ว่าจะขอเป็นลูกศิษย์เนี่ยแม่นเหลือเกิน
เฮ้ยแม่น
ยิงโป๊ตายเลย แน่นอน
เป็นไงน้องเสก
โอ้ไม่ไหวแล้วขึ้นยาง ล้าไปหมดเลย
ก่อนนี้ครับผม สุดจัดแล้วประหลัดไม่บอกผมบอกเอง ยอมยอม
เดี๋ยวไลฟ์สดปะล่ะ
ยอมปลาครับ
ไลฟ์สดอ่ะ
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับช่องสายคลองพาเพลินวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ผลงานวันนี้ครับผม อีกทีอ่าฮะ อีกหนึ่งกระสอบครับ ตะเพียนดู ไซส์สวยครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องสายคลองพาเพลินด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ